วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวดอกแคค่ะทุกคน เอาอันนี้ออกก่อนนะ เอาเกสรออก แคแดงด้วยจ้ะพี่น้อง แคแดงสวยๆ เราจะมาทำไข่เจียว เกสรออกแล้วไปล้างนะคะ ไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเรียบร้อย สเต็ปน้ำ ตอกไข่ไข่เป็ด ไข่เป็ดออร์แกนิก ไข่เป็ด เป็ดลั่นทุ่ง เป็ดลั่นทุ่ง เป็ดออร์แกนิก เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะทุกคน เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไข่เป็ดออร์แกนิก ตีไข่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  โอเค อ่า นี่ไข่เราก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวชูรส รสดี น้ำปลาค่ะทุกคน กระทะตั้งไฟ ให้เดือด กระเทียมเจียว แคแดง ลงไปผัด แคแดงลงไปผัดแล้ว ไข่ลงไปจ้า ค่อยๆใส่นะคะทุกคน ไข่เจียวแคแดง ไข่เจียวแคแดงจ้า ไข่เจียวแคแดง ต้องรีดน้ำมันออก น้ำมันเยอะอยู่นะเนี่ย ต้องเอามันแห้งนะคะทุกคนเออ อืมเอา เรียบร้อยจ้า ไข่เจียวแคแดงจ้า เรียบร้อยจ้ะ ไข่เจียวแคแดง